สุขสบายดี FC ทุกท่านทุกคน สบายดีตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆไปทำบุญนำกันเด้อ
พี่น้องรู้สึกทุกคน
ฝน
เอาของไปทำบุญ
ข้าวสารอาหารแห้งพี่น้อง
ข้าวสารอาหารแห้งมีปลา มีกล้วย
หลายๆแนวบ่
มีข้าวต้มข้าวนมหมากไม้หมากตอก
ป้าโทษได้เต็มกระตากระบุง ไปพี่น้องไปทำบุญนำกัน ใส่บาตรแบบ อธิบายกันเนาะ สวัสดีเด้อพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเด้อ สบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบอน ฟ้าเอาแน่เพราะว่า ทำบุญ คือแบบนี้เนาะใส่บาตรแบบว่า มีวัดถ้ำพระอยู่ป่าวัดป่าอยู่ถ้ำพระ คืออยู่คนละ คืออันอยู่คนละหมู่บ้านเนาะเพิ่นมาบิณฑบาต ข้าวสารอาหารแห้งเพราะว่าปฏิบัติธรรม ข้ามปีสวดมนต์ข้ามปีอย่างประมาณนี้ ใครสะดวกก็ไปใครบ่สะดวกก็บ่ได้ไป <laughs> คือหาวแต่เนาะอา <laughs> โอ้ยจะแม่นหาวเป็นดงดงเนาะ <laughs> จะแม่นเจ้าหาวเด้เป็นดงดง <laughs> ฮะ เอาหาแพ็ค <laughs> สิขึ้นแล้วน่ะ คือขึ้นไว้แท้ บ่ถือก็เอาแล้วนะเอาจากมาจ่าย เอาไปได้บ่
ใส่รถเข็นนี่แล้ว
เออเอาหิวออกมานั่ง ได้จักแพ็คจ้ะ เออเอามาแพ็คหนึ่ง มีแพ็คเดียวบ่
ไม่อึดเด้
จะเอ
เอาแล้วมาซื้อของไปใส่บาตร
เอ้ยเมาเจ้าสิเอาหาจะเอาขวดใหญ่ที่ กระซำเก่า
บอมันอันน่ะยากมันยายยากเอาอัน
เออ
เอาทอมี่น่ะละบ่มีกับเอากาแฟเอา
จะเอากาแฟสักขอจะเอาน้ำ
น้ำเฮาก็หารกันต
เออ คนครึ่งจ้ะ
ีคนเข่งตี อยากทานน้ำกะ
เนาะ เนาะอยากทานนั่นแหละน่ะ
คอยคือมีปลากระป๋อง
ข่อยอะนะ ที่ของเจ้าอยู่ล่างอยู่
คนครึ่งเนาะ
ไป คนเข่งเดี๋ยวหารกันเอากาแฟศพหนึ่งอะ
มาแค่ถุงหนึ่ง
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นมาเฮาจึงมาหารกันอีก
อาหารอยู่เพื่อน
หารอยู่เฮือนพลาคือกันน่ะ
โตเกีย
เออ ถ้าเจ้าสิเอาน้ำก็เอาอันนี้กะ
เออคนครึ่ง
ไป แมน
คนละครึ่งนี่แหละยังก็ได้
แมน คนละครึ่งหั่นละเฮาบ่ ต้องหลายปานใด มันบ่มีน้ำเนาะ น้ำเบิด ข้าวสารอาหารแห้งโอ้ยก็บ่มีหยังมากมาย เอาพูละน้อยละน้อยพี่น้อง พูละน้อยก็คือเต็มรถซะ อย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อหดสวนเปียกเปียเพิ่น <laughs> หัวแล้วถึกใจ อย่าแนมเด้อพี่น้องป้องไป ตัวเองเนี่ยบ่เอาดอกเอาบุญซะก่อน ป้า นั่งเห็ดสาบลาบอยู่
สบายดีพี่น้อง
ป้านั่งเอาบุญแม่ใหญ่เฮา
มาใส่บาตร
มาใส่บาตรกระตางามเถอะเนาะ
เอาพันว่าแม่ใหญ่ไล่เฮาเมื่อคืน
เออใส่แล้วแหละย่อใส่บาตรแล้วคุณก็ย่อ
ไปใส่แล้วกัน
ไปใส่บาตรรู้แล้ว
อ้อเฮ้ย
เนี่ยเพิ่นว่าให้บิณฑบาต ให้ลงมาใส่บาตรก็ใส่บาตรนั่นแล้ว
ใส่บ่ได้ก็เอากองไว้โลด
บ่ปงใส่บาตรเพิ่นก็โจมอง
เนี่ยน่ะบ่
ที่ละว่าเพิ่น
บาทที่บ่เดืองเต้
จมใส่บาตรเบิดโลด
เออ ก็ปงใส่แต่ละอันแหละอย่ามันตก
ข้าวสารน่ะอย่าไปปรุงนะ
กราบสะกอนกราบสะกอน
ข้าวสารน่ะเจ้าอย่าไปปรุงใส่บาทได้บาทที่ความ
โป้งหันแหล้วข่อย ข่อยสิโป้งโลดแหละ
ปงเพิ่นก็หาเอาบ่เป็นหยังปง
เนี่ยน่ะบ่
มา
โลด เพิ่นกาเกียมอยู่
ใส่โลด
ตายว่าสิเอาไปให้เอื้อแหน่ก็เอามาคือเก่า อยู่ห้องเอื้อแหน่ตัว
อาแม่ศิลวัตร
มาหับเอาเด้อซะ
เงินได้บ่
เงินก็ใส่กันหั้นแหล้ว อย่าลืมเงินเด้
ข่อยละข้าวแห้งเอามา
ใส่ถุงข้างๆ บ่อยากให้ปนกับใส่ฝาบาท
เอามาแม่
ใส่ฝาบาทนะเงินใส่ถุงก็ได้ใส่ฝาบาทก็ได้
เฮ้ยใส่ดีก็ได้เฮ้ยจับตัวเอาตัวนี้เด้อ
ใส่เพิ่นก็นำเอาอยู่ดอก
เมา ตัวเอาตัวนี้เอาน้ำ
เออ ใส่โลดเฮานึกเอาก็ได้ดอกใส่โลดทำแล้ว เดี๋ยวเฮาสิใส่ตัวพี่ เพิ่นอยากคักอันใดก็ได้ คักแล้วแหละซ้ำนักอะ ข้าวสุก
ใบแจ้งการแต่เฮิงเกือบบ่ม่วน
ค่าน้ำค่าไฟข้าวใครเนี่ย ข้าวไผคือมีเส้น เอาออกก็เด้อ สมพัก ข้าวสาร
บาทเดียวหนึ่งเนาะ
บาทเดียว
เออแล้ว
แยกส่วน
ขาดยิงหั่งมันก็เบิด เดือนหน้าอีกระวังอีก
เขาบ้าน นั่งเรียบร้อย
ไปบุญ
มาแล้วคือเถา เอื้อยเพิ่นลืมถอดเกิดอย่าให้บาปให้เว้นเด้อลืม
ว่าจะผู้โจมมันยังบ่ได้ถอด
เฮาลืมถอด เคยเถาลงมาแล้ว
หัวหน้าการค้าผู้นอนตื่นตัว
<laughs> เราให้หัวเลย หัวหน้าการค้า เห็นความปะเถาแล้วนะ <laughs> อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาใส่บาตรด้วยข้าวสารอาหารแห้ง เพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ่อนปฏิบัติธรรมอยู่วัดคึมธรรมภาควัดป่าเนาะ
ต้องบ้านน้อย
ไผ เรียบร้อยเนาะ ยังแต่ถาผุนมาน้ำหลัง <laughs> ป้าต้องมาแบบนี้เราได้ยันบ่ทัน
ไปมาติดกุญแจรถ
ฮะ แสงแดดอ่อนๆ อายา อายา ขั้นแขวเด้คนตางอนๆ ขั้นแขวเด้คนตางอนเอ้ย
ลาจะไปโดดดีกว่า ฮ่าฮ่า หมดเลยย่านคน
เออ มีกะบ่ฮะ เออเพิ่นเห็นพ่อใหญ่ท่านพ่อ โอ้ย เพิ่นเห็นพ่อใหญ่ <laughs> เออเฮาเราเพิ่นเป็นหยัง เออเห็นพ่อใหญ่
เขี่ยว่าอีลอย เขี่ยว่ามันบ่แล้ว
ได้บุญแล้วลืมฮอดโหลดเนาะ จะเป็นชาติเนาะอาข่อย <laughs>
แล้วแล้วพี่น้อง
แล้วเรียบร้อย
แล้วแล้วเมื่อบัด
ฮะแห่นาคซะบ่ ไผสิ31บ่ หวยฟังเบิ่งก่อนติ
ล่างมาชวนไปลงทาน
เออ31บ่ คลิปนี้ หวยไปแล้วคันมีหมู่พาไป คลิปนี้พาเบิ่งพาชมตัวนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ คนปฏิบัติจักร้อย หลายบ่ บ่ได้ถามเพิ่นว่ามีจักร้อยปฏิบัติ ข้าวๆอันนี้ปะ
มันอันนั้นบ่ได้ดอกผู้ลังคนกับ
เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้า ขอทุกคนโชคดีมีความสุขสบายดี